หากเปรียบเทียบการเดินทางประจำวันของคนในกลุ่มอายุต่างๆแล้ว เด็กๆในวัยเรียนเป็นกลุ่มที่ต้องเดินทางออกจากบ้านเป็นอันดับต้น จากปิดเทอมที่ถนนหนทางดูไม่เบียดเสียดนัก ก็กลับมาแออัดติดขัดกันหนักอีกครั้งในช่วงเวลาเปิดเทอม ในช่วงเวลาเปิดเทอม ปัญหาหนึ่งที่มักจะมาพร้อมกันก็คือ ความไม่ปลอดภัยในการเดินทางไปโรงเรียนของเด็กๆ โดยเฉพาะรถรับส่งนักเรียนที่เป็นข่าวใหญ่อยู่บ่อยครั้ง ทั้งเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุ การลืมเด็กไว้ในรถ รถไม่ได้มาตรฐาน และไม่จดทะเบียนอย่างถูกต้อง จากปัญหานี้เอง มูลนิธิเพื่อผู้บริโภค โดยการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และสภาองค์กรของผู้บริโภค ได้จัดทำโครงการศึกษาวิจัยระบบบริการรับส่งนักเรียนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร ที่มีมากกว่า 400 โรงเรียน โดยมีภาคีเครือข่ายองค์กรผู้บริโภคในพื้นที่ เป็นผู้ดำเนินการรวบรวมข้อมูล ผลจากการสำรวจพบว่าโรงเรียนในเขตกรุงเทพมหานครกว่า 70% ไม่มีความต้องการรถรับส่งนักเรียน เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นโรงเรียนในชุมชนที่การเดินทางอาจไม่ไกลมากนัก แต่สิ่งที่พบได้มากกว่านั้นก็คือ ความไม่สะดวกในการเดินทางไปกลับระหว่างบ้านกับโรงเรียน มีรูปแบบที่แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่
เราไปพบอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือด้วยวิถีวัฒนธรรมหรือความเป็นอยู่เนี่ยเรื่องรถรับส่งนักเรียนในพื้นที่กทมเนี่ยอาจจะยังไม่ได้จำเป็นมากนักนะคะ แต่สภาพแวดล้อมในการเดินทางไปกลับระหว่างบ้านกับโรงเรียนของเด็ก อันนี้เป็นเรื่องสำคัญทำยังไงให้เด็กเนี่ยจากบ้านมาโรงเรียนปลอดภัย จากโรงเรียนกลับบ้านปลอดภัย การเดินทางของนักเรียนเนี่ยมันประกอบไปด้วยหลากหลายรูปแบบ ทั้งการเดินเท้าขี่จักรยานวินมอเตอร์ไซค์รถซาเล้ง กระทั่งบางโรงเรียนเนี่ยใช้เรือ บางโรงเรียนก็ต้องการทางเท้าที่มัน smooth ไม่เป็นหลุมเป็นบ่ออะไรเงี้ยนะคะ หรือกระทั่งว่าถ้าเกิดมันเป็นซอยแคบๆเล็ก ๆ จริงๆเนี่ยอาจจะต้องมีอาสาสมัครช่วยดูแลไม่ให้เด็กไปแบบได้รับอันตรายในระหว่างทาง จากเดิมที่เราคิดอาจจะตั้งเป้าที่รถรับส่งนักเรียน แต่ในท้ายที่สุดเนี่ยผลออกมาก็คือการเดินทางไปกับระหว่างบ้านกับโรงเรียนของนักเรียนต่างหากที่เป็นหัวใจสำคัญ แล้วก็เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ชุมชนต่างๆ ทั้งบ้านทั้งโรงเรียน ทั้งวัดต่างๆเนี่ยต้องมาคุยกันเพื่อเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ความต้องการของผู้ปกครองและเด็กๆ ไม่ใช่เพียงรถโรงเรียนที่ปลอดภัยและเป็นธรรมเท่านั้น ในพื้นที่ที่ห่างไกลจากเขตกลางเมือง การมีขนส่งสาธารณะที่สะดวกและปลอดภัย ในการเดินทางระหว่างบ้านกับโรงเรียน ยังเป็นปัญหาที่สำคัญของคนกรุงเทพในบางชุมชน